สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง หกกุมภาพันธ์พี่น้องครับ ยามเย็นๆนะครับผม วันนี้ผมก็มานั่งแก้ไขงานนิดนึงพี่น้อง ซ่อมงานนะครับ และตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ ตัวนี้พี่น้องครับนี่ ผมนั่งแท่นให้เป็นแฟนซีนะครับ <coughs> เดิมทีเป็นสายพันธุ์รุ่งอรุณนะพี่น้อง ตอนนี้เป็นรุ่งอรุณครับ แต่ว่าวันนี้พี่น้องครับจำเป็นที่จะต้องตัดนะครับ ตัดแต่งกิ่งใหม่และตัดนั่งแท่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเชอร์เบต ตรงนี้จะเป็นหอมมะลินะครับ เป็นชวนชม สามสีเลยทีนี้นะครับ ดอกหอมมะลิก็แบบนี้พี่น้องครับนี่ดอกใหญ่ๆนะครับ ใหญ่มากพี่น้องหอมมะลิ อันนี้ยังไม่บานนะพี่น้อง ก็เป็นแฟนซีไปแล้วนะครับ ผมตัดแต่งกิ่งไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้องครับสำหรับชวนชมรุ่งอรุณ ปรากฏว่ากิ่งมันไหม้ก่อนพี่น้อง กิ่งไหม้นะครับ กิ่งไหม้หรือกิ่งเน่าโดนน้ำอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่ากิ่งมันเหมือนมันไหม้พี่น้องครับ มันไหม้ลักษณะมันเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ครับ เห็นไหม น่าจะโดนน้ำนะพี่น้อง ถ้าผมปล่อยเอาไว้พี่น้องครับ ชวนชมต้นนี้ มันจะเน่าลามไปหาต้นไปหาโคนนะครับ สามกิ่งสี่กิ่งเน่าหมดไหม้หมดนะครับ ผมก็เลยจะต้องตัดใหม่นะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องครับนี่ พี่น้อง เอฟ ซี ตัดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ เชื่อผมเลยนี่ ดำๆนี่ ลามลงมาเรื่อยๆ ดูด้านในพี่น้องครับ ด้านในจะรู้เลยนะครับ ว่ามันเน่าจริง นี่มันเริ่มลามแล้วพี่น้อง เริ่มลามแล้วนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ตัดทิ้งเลยพี่น้อง ตัดทำใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้พี่น้องครับนี่ นี่ครับ งานแก้พี่น้องงานแก้ เป็นสายพันธุ์เชอร์เบต ตัวนี้เป็นบาร์บี้ ตัวนี้เป็นคาราเมล สามสี ตัวนี้เป็นไม้แต่งนะครับ ไม้แต่ง รากธรรมชาติ กึ่งรากตะขาบนะครับ เป็นไม้แต่ง ผมก็เชอร์เบตมาซ่อมงานตรงนี้พี่น้องนะครับ ก็ให้เขาเป็นแฟนซีไป ส่วนการนั่งแท่นพี่น้องครับวันนี้ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ผมเชื่อเลยว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทำเป็นทุกคน แต่ผมจะมาแนะนำเรื่องของการดึงถุงพลาสติก การครอบถุงนะครับ การรัดยาง ทำยังไงมันจะแน่นนะครับพี่น้อง บางคนนั่งแท่นไปแล้วพี่น้องครับ กิ่งดีดก็มีนะครับสาเหตุหลักๆก็คือ เวลาเรารัดถุงไปแล้วนะครับ ถุงมันแน่นข้างหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันไม่แน่นอย่างเงี้ย นั่นแหละครับทำให้กิ่งมันดีดนะครับ เวลามันจะติดใช่ไหมพี่น้องครับแต่ที่มันจะติดพร้อมกัน มันกลับติดแต่ด้านซ้ายด้านขวาไม่ติดแล้วก็ทำให้ด้านขวามันดีดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำเรื่องของการ รัดถุงนะครับสำหรับกิ่งชวนชมที่เราเอามานั่งแท่นพี่น้องครับ ผมก็เลยไม่ได้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ดู ในจังหวะที่ผมวางกิ่งนั่งแท่น ก็เพียงแค่ตัดให้มันเสมอกันนะครับทั้งกิ่งพันธุ์และกิ่งตอ นี่ครับตัวนี้ผมรัดยางไว้เฉยพี่น้อง ทีนี้พี่น้องครับ เวลาเขานั่งแท่นเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง รัดยางไปหนึ่งสองสามสี่สี่ห้ารอบเห็นไหม ยางมันได้กี่รอบก็แค่นั้นแหละ ยังไม่ได้ทำอะไรมัน สองกิ่ง ทีนี้เรารัดยางไว้แบบนี้พี่น้องครับ ให้พี่น้องนี่จับ จับตรงยางยืดนะครับนี่ยางยืด จับแล้วก็ ลูดลงเลยพี่น้องลูดยางลงเลยนะครับ ลูดลงครับแล้วมาจับดูตรงข้อต่อตรงนี้นะครับ ว่าถุงพลาสติกมันแน่นไหมมันตึงไหมพี่น้อง มันตึงมือเราอะ เห็นไหมมันตึงไหมนะครับ บางทีเราลูดยางลง ลูดปึ๊ด มันตึงเลยตึงเลยนะครับ แต่ ถ้าเราลูดแล้วมันไม่ตึงทำยังไงพี่น้อง ถุงพลาสติกเราเนี่ย ด้านล่างพี่น้องครับ ไล่เลย ไล่จับดึงลง นะครับ ตรงไหนที่มันไม่ตึงนะครับ จับพลาสติกดึงลงเลยพี่น้องครับแล้วมาจับดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่ ตรง ช่วงรอยต่อของกิ่งเรา มันตึงไหมนะครับ ถ้าไม่ตึงก็พยายามดึงนะครับจับดึงเอา มันจะต้องตึงพี่น้องครับไม่เช่นนั้นน่ะมันไม่ติดมันไม่ติด กิ่งนี้เหมือนกันพี่น้องครับนี่ ผมก็จับยางแบบนี้เลย นี่ นี่ครับ เนี่ยรอบเดียว แค่เราดึงยางลงเฉยๆมันก็ตึงแล้วพี่น้องนะครับ ไหน เราไม่ต้องมาจับดึงแบบนี้ไล่ไล่จับแบบนี้เลยเราจับยางลูดลงเลยพี่น้องครับ เวลามันติดมันก็จะติดพร้อมกันพี่น้อง โดยที่ไม่ทำให้กิ่งมันดีดนะครับ แต่ถ้าไม่ติดมันก็เน่าไปเลยพี่น้อง การนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับเอาไหลมาก บางทีก็ติดง่ายพี่น้องครับบางทีก็ไม่ติด ก็เป็นกันทุกคนแหละพี่น้อง จับยางได้ลูดเลยนะครับ ส่วนกิ่งพวกนี้พี่น้องครับนี่ ตัดเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีกาวร้อนก็ปูนแดงมาป้ายมันบ้างนะครับป้ายมันบ้าง ป้องกันเชื้อรา แต่ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้มันแตกกิ่งไวๆนะครับก็ลองเอาถุงมาครอบแล้วยางรัดนะ บางทีมันก็ช่วยได้พี่น้อง ถ้าใครขยันนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ทำกันหรอกนะครับ เขาตัดเสร็จเขาก็ปล่อยทิ้งไป เอาทิชชู่มาซับยางออกแค่นั้นแหละ นี่น้องครับเดี๋ยวผมจะไล่ตัดให้มันเสมอกันนิดหนึ่งพี่น้อง แล้วจะปูนแดงมาป้ายมัน ถ้าตัดแล้วนะครับพี่น้องครับมีร่องรอยการ เน่า กิ่งดำๆก็พยายามตัดให้มันหมดนะครับอย่าปล่อยไว้นะพี่น้อง นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ชวนชมสวยๆแล้วพี่น้องครับ ก็ยังเหลืออีกพี่น้องครับเป็นชวนชมส้มจิ๋ว วันนี้ผมก็ได้ตัด กิ่งส้มจิ๋วทิ้งหมดแล้วพี่น้อง ผมก็ตัดส้มจิ๋วทิ้งไปนะครับ นี่เลยพี่น้องครับส้มจิ๋วนะครับ ผมตัดแล้วนะพี่น้อง ต้นใหญ่พี่น้องครับต้นใหญ่มากส้มจิ๋ว แต่ดอกนะครับการให้ดอกของส้มจิ๋วพี่น้องครับสวยงามถือว่าโอเค ดอกจะเป็นพุ่มแบบนี้นะพี่น้องดอกเป็นแบบนี้นะครับส้มจิ๋วนะครับ ดอกส้มจิ๋วจะเป็นพุ่มเป็นพวงนะ ดอกอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสีดอกสวยพี่น้องครับการให้ดอก กีบดอก กีบดอกมีประมาณห้ากีบพี่น้องห้าชั้น สี่ชั้นห้าชั้นพี่น้องสวย นี่นะครับ ไหนผมตัดแล้วพี่น้อง ส่วนกิ่งที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะพี่น้องครับไอ้ที่ยาวๆนะครับ กิ่งที่ยาวๆอ่ะผมเลี้ยงไว้ ตรงนี้ ผมก็จะนั่งแท่นเหมือนเดิมนะครับ จะเอา สีอะไรมาใส่ดีล่ะที่นี้นะครับ ครับผมพี่น้องครับ ไหนๆก็ตัดแล้วพี่น้องนะครับ หลายใจเหลือเกิน เดิมทีว่าจะเอาบาร์บี้มานั่งแท่นต้นนี้พี่น้อง นั่งแท่นกิ่งนี้นะครับ พอผมดูแล้วพี่น้องครับ ไปเอามาเทียบดูนะครับ มันมันไม่ตัดกันพี่น้อง ไม่ตัดกันนะครับ เผอิญ เผอิญว่าผมตัดกิ่งของ ชวนชมดอกนี้แล้วพี่น้องครับนี่เป็นหอมมะลินะครับ ตัดกิ่งของหอมมะลิเรียบร้อยผมก็เลยจะเอาหอมมะลิมานั่งแท่นแทน จะนั่งแท่นกิ่งที่มันว่างอยู่นะครับ เขาคงจะตัดกันดีกว่าพี่น้อง พี่น้องครับ เดี๋ยวเอากิ่งนี้ดีกว่าพี่น้อง ช่อดอกก็มาแล้วนะพี่น้องครับแต่อยากจะทำมันนะครับ มันจะได้สวยพี่น้อง นี่ครับผม แต่งเรียบร้อยพี่น้องครับ กิ่งนี้จะต่ำนะพี่น้องกิ่งจะต่ำนะครับเนี่ย กิ่งเล็กไป ไม่เหมาะไม่เหมาะ เดี๋ยวเอาตรงโคนกิ่งดีกว่าพี่น้องเอาโคนกิ่ง จะได้นั่งแท่นพอดีนะครับ เดี๋ยวผมขอทำก่อนพี่น้องครับกิ่งเดียวต้องลุกขึ้นยืนทำพี่น้องนะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผมก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูเฉพาะช่วง ผมดึงถุงพลาสติกดึงยางให้แน่นนะครับพี่น้อง อ้าว นี่แหละครับพี่น้องครับ เมื่อเขาร่วงแบบนี้นะครับเห็นไหม เราจะต้องมาดูด้วยพี่น้องครับ ด้านไหนด้านบนด้านไหนด้านล่างนะครับพี่น้อง มันร่วงพี่น้องครับ จะต้องตัดใหม่ เพราะเขาไม่สะอาดนะครับ ถุงไม่ได้ตัดพี่น้อง เราตัดกิ่งแล้วเราก็เอาถุงเอาเอากิ่งเข้าไปก่อนแบบนี้ เอากิ่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเอาไปสวมเลยพี่น้องครับสวม นี่ครับ ทีนี้พี่น้องครับ รัดเลย สองรอบ เป็นสี่รอบ เป็นห้ารอบเห็นไหมผมจับด้านล่างเนี่ยผมก็รัดไว้ ทีนี้ ยิ่งถุงเราไม่ได้ตัดนะพี่น้องครับ ผมจะจับ ตรงนี้ลูดลงให้ดูนะครับรอบเดียวพี่น้องรอบเดียว นี่พี่น้องครับนี่ เขาจะตึงเลยพี่น้อง ผมดึงลงรอบเดียวตึงเลยนะครับนี่ เราจะจัดระเบียบอีกก็ได้พี่น้อง แต่ว่ามันตึงแล้วแหละพี่น้องครับมันตึงแล้ว เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมนี่ นั่งแท่นก็ไม่ได้ให้ดูพี่น้องวันนี้ ก็ ดูกันมามากแล้วนะครับดูวิธีการดึงถุงพลาสติก วิธีการรัดยางดีกว่าพี่น้องนะครับเพื่อไม่ให้กิ่งมันดีดนะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องค่ำแล้ว ยุงเริ่มมาแล้วพี่น้องนะครับผม เอาไว้เรื่องชวนชมเดี๋ยวมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ